มีนักปราชญ์เก่าแก่โบราณ นำตำนานจากผาแดงนางไอ ฮอดปีใหม่ละขอฝ่าขอฝน เป็นมงคลบ่ได้อึดได้อยาก บ่ลำบากเฮ็ดให้ทำนา จึงบูชาพญาแถนเจ้า ฝนอักเอาตกลงลงมา มาละมาละวันตาใส่เก่า มากะเว้ากะเสิงตากอน
ครับสำหรับขบวนนี้นะครับเป็น ของยางของเรานะครับ
ถวายพระพรให้พ่อหลวง
มาใน ชุด
ขอกาตานสำนึกพระ
ผ้า บ้าน สีแดงนะครับ
กรุณาที่คุณล้นพ้น
ประดับ ด้วย เครื่อง
สุขเหลือล้นสงพระเมตตา
ตกแต่ง อย่างสวยงามนะครับ
หลวงบิดามหาราชเจ้า
มีหลากหลายด้วยวัยนะครับตั้งแต่วัย เด็กวัยเยาวชน
บัดบวชเข้าปีมหามงคล
ชายผู้ สาวนะครับแล้วก็ ผู้สาวเหลือน้อย
เฉลิมพระชนมพรรษาพ่อเจ้า
ยิ้มยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้
บุญเหลือเก้าเป็นลูกพ่อหลวง
ขณะนี้อยู่ดนดนสะกอนเดอร์
ไทยทั้งปวงได้สนได้เพ
เพราะว่าล่อนายกิก่อน
ง
นายกกำลัง เดินทางมาอยู่
สุขเรื่องเลืองอยู่ใต้เบื้องบาท
นะครับ เพราะว่าเข้าไปสองขบวนแล้วนะครับเดี๋ยว
อาศีรวาทมหาราชจักร
ล่อ
ี
ทางผู้บริหารของเฮา
ผู้ราชินีสิริกิติ์แม่เจ้า
ฮอดแล้วเข้าอีกสักก่อน
พอเฮาเป็นนางแม่ราชินีเป็นฟ้า
เดี๋ยวจะค่อยเข้าไปนะครับเพราะว่า ขบวนเฮามีสี่ขบวน
เจ้าประชาพากันแซ่สอง
พี่น้องเบิ้งรถดนเนาะ
ต่างย่อย่องคือทรงยินดี
ท่านที่สัญจรไปมานะครับ
ภูมิจักรีปกเก้าคุ้มเขต
งานวันนี้เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟ
ให้ทั้งประเทศอยู่สุขกินเย็น
ของพี่น้องชาวตำบลโคกสำราญนะครับ เราจะ เรียกว่า
ย้อนทรงปีนละผู้นำแบบอย่าง
ช่วง เดือนห้าต่อเดือนหกเนาะเมื่อนี้
ยกมือขึ้นตางทูบเทียนบาทา
วันพระ หรือ เดือนห้า
ขอสมมาพรทองแทบบาท
ครบนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนหกนะครับประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อที่จะสืบสาน
นัวระยาละฟอนแอ
การขอฟ้าขอฝนบูชาพญาแถนนะครับ
ไว้แขนละเป็นแผ่นว่าก่อน โยยิงยอดฟอนทรงถวยก่อน ถวายพระพร เอาเสียงร้องเป็นลำแพนของทรงเอาเสียงร้องเป็นลำแพนของทรงพระประสงค์สิ่งแม่นหรือว่ายิ่งไกลไกลขอให้ได้ดังหมายโลกภัยให้ภัยพาจะมาหาพระพรรษาเงาไก่ผู้ไทยนั้นเออผมขอเอื้อนถวายพรก่อนทรงผมขอเอื้อนถวายพรก่อนทรงสิ่งวิสันบรรจงเพลงบ่ลำฝากไว้จะไว้ท่านรับฟังเอาใจตั้งละฟังฟอนก่อนเสียงออกสำเนียงลำแพนด้วยแคนแคนฟอน ปนมกรถวายพระพรด้วยเดชเดชาแห่งองค์สมเด็จพระพุทธาองค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลขอทรงพระเกษมสำราญยิ่งโบยภัยทุกสิ่งอย่าได้มาราวีเกษมสุขอยู่สุขเกษมสีผู้องค์จักรีถิ่นไทยบ้านคอย ไผว่าสิ้นงานสิ้นทุกอย่างไผว่าสิ้นงานสิ้นทุกอย่างมีแสงสองทางนับเป็นแก้วฟ้าล่างในเมืองบ้านเมืองปากกาเรื่องทะเลงต่อท่อนุ่นพระเจติคนยาวไก่ต่อไปบ่มีสิ้น อัครศิลปิน สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะลูกค้า ญาติพี่น้องมีการขัดข้อง คืนก็ยังมีอย่าได้มี จากกันแสงตะวันนั้นส่องฟ้าอย่าได้มีไกลหน้าขอจงมาช่วยอำนวยอวยพรขอจงมาช่วยอำนวยอวยพร ก่อนจากจรเอาก่อนจะได้จากจรผมขอวิงวอนให้ท่านสุขี จงอยู่ด้วยกันดีๆจงอยู่ด้วยกันดีๆอยากผมจากนี้มีแต่ความสุขอย่าได้เอาทุกข์เข้ามาปะปนอย่าได้เอาทุกข์เข้ามาปะปน ขอลาก่อนจากแล้วลาเมื่อลาพระเจ้าลาก่อนห่วมลูกหลานสิขอลาจรจากแล้วจากแล้วเว้ยจากแล้วจากแล้วเราไม่บานละแม่นหวมกันโอยนั่นละนานาวันนี้นา ลานาลานาวันนี้นาลูกหลานขอลา ไปแล้วลูกหลานขอลาก็ไปแล้ว
ทุกท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นขบวนของอาทางรพสต หนองย่างนะคะซึ่งประกอบด้วยนะคะผู้แสดงนะคะจากหมู่ที่สองหมู่ที่สิบเอ็ดหมู่ที่สิบสี่บ้านหนองย่างนะคะแล้วก็ประกอบด้วยหมู่ที่ห้าบ้านห้วยสะแบ